สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ ก็เห็นผมแสดงว่ามีรถมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นคิวของนี่นะ โฟวินโรดิโอนะครับอันนี้ Isuzu Rodeo 4 Wheel นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะก็เป็นกระบะแคปนะครับ อยู่ข้างหลังผมนะ ไปอยากชมใกล้ๆแล้วเนาะเพื่อไม่เสียเวลากับกล้องไกลไปกันแบบด่วนๆเลยดีกว่าไปครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบิน รถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเอง ช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา 18:30 น.เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
มาดูครับคันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับ นะครับเป็นกระบะโฟวิวนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับผค7056จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวดูเอกสารสักหน่อยนะครับว่าเล่มคันนี้เป็นรถจดปีไหนเนาะเล่มอยู่ข้างในนะช่วงนี้มีฝนตกนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าคันนี้เป็นรถอันนี้ภายในนะ ภายในอยู่ดูดีนะครับ กระจกไฟฟ้าด้วยนะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะเดี๋ยวขอดูเล่มทะเบียนนิดนึงก่อนครับว่าคันนี้รถจดปีไหนนะก็ วันจดทะเบียนนะครับวันที่ 22 พฤษภาคม 2544 นะ เป็นรถปี 44 นะครับคันนี้ สีดำสีตรงเล่มนะครับก็เครื่อง 3,000 นะคันนี้ดีเซล Isuzu Rodeo นะครับ โอเคไปเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาดูภายในต่อเนาะนี่นะครับเดี๋ยวโฟนะครับ เดี๋ยวขอดูภายในก่อน นี่ครับ The Golden Power Rodeo นะครับ มี ที่เหยียบเท้าด้วยนะ สีฝนตกใส่นะ สีดีอยู่นะครับแต่ว่าฝนตกใส่นะ ช่วงนี้บ้านใครฝนตกบ้างนะครับพายุเข้าเนาะก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ มี roll bar ด้วยนะคันนี้ แม็ก เดิมๆนะครับ มาดูแบบละเอียดละเอียดนะครับก็กดติดตามไว้นะเวลาที่ มีรถเข้ามาใหม่แบบนี้จะได้ทันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายในรีวิวเครื่องยนต์ นะครับแล้วก็รีวิวรายละเอียดราคา ตามสเต็ปของช่างบินรถมือสองอยู่แล้วนะครับ แม็กไลเนอร์นะ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ นี่นะ เปิดได้ครับ ใครที่กำลังมองหารถไว้บรรทุกนะครับ บรรทุกปาล์มบรรทุกยางนะมาแล้ว เป็นโฟวิวนะครับ อันนี้มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ ยางอะไรด้วยนะคันชนท้าย สมบูรณ์สมบูรณ์เลยทีเดียว ครับ มีลมมาอีกแล้วครับ ยางดอกใช้ได้นะครับเชสซีต่างๆ ซ้ายขวา สมบูรณ์สมบูรณ์ด้านบนหน่อย โอเคเดี๋ยวไปดู ภายในแล้วทดลองขับขี่กันด้วยดีกว่า ครับ เปิดประตูมานะครับก็คันนี้อย่างที่บอกนะกระจกไฟฟ้านะครับ กุญแจอยู่นี่นะครับ2 ดอก มา กุญแจ ภายใน กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เบาะดี คอนโซลต่างๆใช้ได้เลยนะครับก็เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 211,874 นะครับ โอ้แอร์เย็นนะเปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลย แอร์เย็นด้วยนะครับคันนี้นะ พวงมาลัย power นะเกียร์ four นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทสักหน่อยเนาะ ติดเลย ในสตาร์ทติดแล้วนะครับไป มีไฟเกียร์ว่างไม่เกียร์ไฟเกียร์ไฟ เบรกมือโชว์อยู่นะอันนี้ขนาดผมเอาเบรกมือลงแล้วนะ มีไฟเบรกมือโชว์อยู่นะครับไป เราลองขับขี่กันดีกว่า รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับคันนี้ เกียร์ธรรมดาใช้ได้ เดี๋ยวผมจะลองทดลองเกียร์ four ด้วยนะเดี๋ยวจอดก่อน เดี๋ยวเช็คเกียร์ four ด้วย เดี๋ยวจะมา test เกียร์ four wheel นะครับนี่นะ ครับขึ้นมาแล้วนะครับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ครับ แต่ไม่ได้ขึ้นเขาอะไรนะก็ขับ ขึ้นเนินธรรมดานะ แต่ก็คือ เช็คดูนะครับว่ามันใช้งานปกตินะครับเกียร์โฟนะ ครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ไฟเบรกค้างอยู่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะ พายุเข้านะครับ ก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ FC เนาะ ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้นะครับ โอเค test เกียร์ four นะ ไม่มีปัญหานะครับ ก็สำหรับ Isuzu Rodeo คันนี้นะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอหล่มสักนะ ก็เจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะปักเบอร์เจ้าของนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะสำหรับใครสนใจก็โทรมาคุยนะ ใช้ได้ปกตินะเกียร์ four ก็ใช้ได้นะ test ให้ดูแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ